สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแพทใหม่ของเกมกันนะ ว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่เข้ามาบ้างเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกที่เข้ามาเลยนะก็คือหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา นะ เราสามารถเข้าได้จากตรงนี้เลยนะคะ นี่ข้างหน้าแถบข้างหน้านี้เลยนะคะ พอเข้ามาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เราจะสามารถเล่นในโหมดของหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา เนี้ย ก็ต่อเมื่อเรามีปราสาทเลเวลห้านะคะ แล้วก็ไปเคลียร์ภารกิจของท่าเรือโซดาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ค่อยขยายพื้นที่นะคะ ในหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา อันเนี้ย เพื่อนๆสามารถปลดล็อกพื้นที่ใน map นี้ได้นะ นี่ map ก็คือจะกว้างมาก โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลย เราก็จะปลดล็อกตรงนี้เลยนะคะ นี่ พอเราคลิกไปแล้วก็จะมีของที่เราใช้ปลดล็อกก็คือจะเป็นของสองอย่างนี้นะ ก็คือจะเป็นกล้องโทรทัศน์คาราเมลนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชิ้นส่วนแผนที่นะ เราจะสามารถหาได้ในจากกิจกรรมตรงนี้เลยนะคะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมออกสำรวจหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา นะ เราก็จะได้เป็นของรางวัลตามจำนวนที่เราปลดล็อกหมู่เกาะต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งกล้องโทรทัศน์แล้วก็แผนที่ที่เราต้องการเนาะเอาไปใช้ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมผลึกแห่งคลื่นตรงนี้เลยนะ เราก็จะทำเป็นเคลียร์ภารกิจไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้มันจะได้น้อยหน่อยเนาะ ไม่ได้เยอะเท่ากับกิจกรรมออกสำรวจนะ แต่ก็พอมีให้ได้บ้างนะ อ่า เห็นไหม นี่ก็จะเป็นแบบหนึ่งชิ้น สองชิ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกที่ที่เราสามารถหาเศษได้นะ ก็จากท่าเรือตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นร้านริมหาดของนกทูแคนฟูตี้ตรงนี้เลยนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนี่เนาะ เราสามารถหาซื้อแลกได้เลยนะคะ พอ cooldown เราค่อยมาซื้ออีกรอบเนาะ ที่หลักๆที่เราจะสามารถหาเศษได้ก็ประมาณนี้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูในหมู่เกาะดีกว่านะคะ พอเราปลดล็อกหมู่เกาะแล้วอ่ะ อ่ะ สมมุติอันนี้ปลดล็อกไปแล้วนะ เห็นไหม มันก็จะมีทั้งที่ได้ของรางวัลด้วยนะ เพราะว่าแต่ละหมู่เกาะมันจะได้ของไม่เท่ากันนะคะ ก็จะมีทั้งหมู่เกาะที่เราไปเคลียร์ quest นะ แล้วก็เป็นหมู่เกาะที่เรากดเข้าไปแล้วก็จะเป็นกล่องสมบัตินะ แล้วแต่พื้นที่เลย เนี่ย จะกดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นได้ของนะ อ่า ได้มาปุ๊บนี้จะเป็นหมู่เกาะที่เราจะต้องเอาทีมไปลงสำรวจนะคะ ไปปราบโจรสลัดอะไรประมาณนี้เนาะ พอเราได้เกาะมาแล้ว ในเกาะเนี้ยมันก็จะได้ให้ของนะ อย่างเกาะเนี้ยมันจะได้ลูกกวาดนะ อ่า หรือว่าเกาะนี้ก็จะจะได้เป็นพวกของต่างๆ ไม่ก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นได้เพชรนะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายส่งของฟาร์มของเก็บไว้เยอะๆนะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะในเกมอ่ะเราจะมีการส่งทั้งการส่งทางรถไฟ แล้วก็ส่งทางบอลลูนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันอัปเดตมาใหม่แล้วเนาะ มีการส่งทางเรือค่ะ อืม ถือว่าครบครันเลยนะ ทั้งทางบกทางอากาศ แล้วก็ตอนนี้เป็นทางน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนดีกว่าเนาะ ในการส่งทางเรือเนี้ย เราสามารถเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีปราสาทเลเวลแปดนะคะ แล้วก็ก็ค่อยไปอัปเดต อ่าร้านเนาะให้มันเรียบร้อยแล้วถึงจะใช้งานตรงส่งทางเรือนี้ได้นะคะ พอเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นสินค้าที่เราจะใช้ส่งนะคะ นี่ อันนี้ส่วนด้านนี้นะจะเป็นสินค้าแนะนำนะ ถ้าเรามีสินค้าแนะนำอ่ะ มันจะได้คะแนนของสินค้าเนี่ยเป็นสองเท่านะคะ เราอยากจะรู้ว่าสินค้าแต่ละชนิดอ่ะเราส่งไปมันคุ้มไหมนะ เราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตารางคะแนนเนาะสินค้าแต่ละชนิดว่า เออ เราส่งไปแล้วเราควรจะได้ประมาณไหน หรือว่าควรจะพอประมาณไหนเนาะ ถ้าเป็นของพวกเนี้ยอย่างไม้เนี้ยถ้าส่งเยอะๆมันก็ค่อยไม่ค่อยคุ้มเนาะ เราเก็บมาแทบตายเนี้ย เอาใช้แบบของพวกเยอะๆเนี้ยทำไม่กี่ชิ้นแล้วก็เออครบอะไรเงี้ยแล้วแต่ อันนี้จะเป็นข้อมูลรางวัลนะคะ ที่เราจะส่งได้ในแต่ละครั้งเนาะ สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะคะ อันนี้จะเป็นรางวัลเนาะ จะเป็นทั้งเงินแล้วก็ไข่มุกห้าสีนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์เนาะ อ่า กล้องโทรทัศน์คาราเมล แล้วก็เป็นแผนที่ ให้เราไปอัปเดตตรงที่หมู่เกาะทรอปิคอลเนาะ ไปขยายพื้นที่กันได้นะ อ่า ไข่มุกห้าสีอ่ะ ถ้าเราได้มาแล้วนะ อันเนี้ยพิเศษเลยนะ เราสามารถหาแลกชิ้นส่วนของคุกกี้นางฟ้าทะเลตรงนี้ได้นะคะ แหม แต่ว่ามันได้ชิ้นเดียวเนาะ มันใช้ตั้ง สองพัน เลยอะแต่ถ้าใครคิดว่าเอออยากจะเก็บหาชิ้นส่วนเราก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะคะ แพทใหม่ครั้งนี้ที่มันอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะมีตัวละครใหม่มาเพิ่มสองตัวเลยนะคะ อ๋อ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะ นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรนะคะ อ่า ตัวแรกนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือจะเป็นคุกกี้รสมะม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นคุกกี้ระดับ epic เนาะ เป็นสายเวทมนต์นะ นี่ดูหน้าตาน่ารักกันเลยทีเดียว ส่วนอีกตัวถือว่าเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะอยากตามหาแหละ เริ่มสุ่มกันแล้วนะ อ่า เป็นคุกกี้ระดับ Legendary นะคะ เป็นตัวแรกเลยก็คือเป็นคุกกี้นางฟ้าทะเล โอ้โห ทะเลนี่คือเกลือหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้เลยนะ เป็นคุกกี้สายระเบิดเนาะ โห ดูแบบว่าน่ารักมากเลยอ่ะ เออ อยากจะได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้แบบยากได้เย็นหรือเปล่าเนาะสำหรับคุกกี้ตัวนี้ แต่ว่าถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวจะเอามาลองรีวิวให้ดูนะคะว่ามันเก่งมันดีขนาดไหนเนาะสำหรับคุกกี้นางฟ้าทะเลตัวนี้นะ แล้วก็ตอนนี้มันมีของที่มันอัปเดตมาใหม่ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว นี่ศูนย์วิจัยนะคะ ของมโนน้ำตาลนะ ตอนนี้เราสามารถอัปเดตได้ถึงเลเวลสี่แล้วนะตอนนี้ ก็คือจะเพิ่มการวิจัยอีก ยี่สิบเอ็ด ชนิดเลยนะ ก็จะแบ่งเป็นวิจัยอาณาจักร เก้า ชนิดนะคะ แล้วก็วิจัยคุกกี้อีก สิบสอง ชนิดเนาะ นี่เราก็สามารถ วิจัยอัพเพิ่มกันได้นะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คิดว่าสำหรับใครอยากจะปั้นนะ นะ อยากจะรู้สิว่าตัวไหนอะไรเงี้ย ร้านแม่เลดนะคะ ตอนนี้มันเอาเข้ามาแล้วนะคะ ของเศษวิญญาณของคุกกี้รสลูกเกดดำนะ แล้วก็น้องเคฟนะ อ่า ถ้าใครอยากจะปั้นสองตัวนี้คือเป็นโอกาสแหละ เออ ใครแบบ เออ สุ่มเท่าไหร่มันก็ไม่ได้สักที เออ ตอนนี้ร้านแม่เลดเอาเข้ามาแล้วนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะ เราสามารถเอามาแลกกันได้นะ เพื่ออัพให้เป็นห้าดาวเลยนะคะ หรือว่า โอ้ ถ้าอัพห้าดาวน่าจะแบบ โอ้ ตีกันมันมากเลยนะ ลง พี วี พี เนี่ย ในการอัปเดตหลักๆของ patch ใหม่เนี้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหมู่เกาะมาใหม่เนาะ แล้วก็การส่งสินค้าทางเรือที่มันเพิ่มเข้ามา หรือไม่ก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่มันมาเขย่าวงการทีม meta นะ ไม่รู้ว่าจะเขย่าขนาดไหนแบบเออจะเปลี่ยนทิศทางการ ฟอร์มทีมเลยหรือเปล่านะ หรือไม่พวกร้านไมเลดตอนนี้ก็มี ตัวที่เราตามหานะคะ คือทีม meta ปัจจุบันไม่รู้ว่าจะเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตหรือเปล่านะ น้องเคฟกับลูกเกดดำตอนนี้นะ เออ ถ้าใครที่อยากจะอัพสองตัวนี้ก็หาอัพได้นะคะ ในร้านไมเลดนะ แล้วก็ศูนย์วิจัยก็จะมีการอัพเลเวลเป็นเลเวลสี่แล้วนะ เออ ส่วนการอัปเดตหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนอย่างอื่นที่มันอัพมาก็จะเป็นพวกการแก้บั๊กหรือไม่ก็การทำของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแบบเปลี่ยน มันก็ไม่ได้สะเทือนการอัพ patch นี้อาจจะเป็นการแก้เล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไรเนาะ เราก็จะพูดแค่หลักๆนะคะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ในการอัปเดต patch ครั้งนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ